สวัสดีครับผมนะฮะก็มาพบกับช่างบ้านๆช่างมือใหม่นะครับกับทางช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวนี้นะครับตัวแผ่นฟิล์มนะฮะหน้าจอตัวนี้กิโลนะครับไม่ว่าจะกิโลไม่ว่าจะมือถือเอ้ยไม่ว่าจะมือไม่ว่าจะเครื่องคิดเลขไม่ว่าจะ จอรีโมทนะครับจอดำมองไม่ชัดนะฮะก็เราจะมีวิธีทำแบบบ้านๆนะครับมันก็อาจจะไม่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนของแท้เดิมโรงงานมาแต่มันก็ช่วยได้นะครับ อ่า ปกติแล้วหน้าจอมันจะเสียมันจะดำใช่ไหมพอดีโทษทีนะผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูผมดันแกะไปละ นะครับผมเพิ่งมานึกออกเอ้ยเดี๋ยวต้องถ่ายให้ผู้รับชมได้ดูดีกว่าแต่ไอตัวลอกหน้าจอเนี่ยผมเคยทำให้ดูไปแล้วในเรื่องรีโมทนะครับรีโมทแอร์นะฮะแต่ตอนนี้ตัวกินี้เป็นกิโลดิจิตอลนะครับหน้าจอมันดำแล้วมันมองไม่ชัดนะฮะเดี๋ยวผมจะลองทำอ่าการลอกแผ่นฟิล์มออกแผ่นฟิล์มผมลอกแล้วนะฮะผมได้ทำการรื้อละเห็นนะ คือจอมันดำนะครับมันมองไม่ชัดนะฮะมองตัวเลขไม่ชัด ก็ได้ทำการลอกแผ่นฟิล์มด้านหลังออกนะครับพอลอกแผ่นฟิล์มด้านหลังออกนะฮะเราก็ ทีเนี้ยมันจะ เป็นคราบกาวนะครับมันจะเป็นคราบกาวแบบอย่างนี้อันนี้หน้าจอแผ่นมันนะฮะเราเราลอกเทปกาวออกอ่ะเทปกาวไว้ที่วางไว้ นั่นนะปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นี่เห็นนะครับเราก็ลอกออกลอกออกมันก็จะเป็นแบบ กาวเหนียวกาวเหนียวปุ๊บเดี๋ยวเราเอาทินเนอร์เช็ดหน่อยนะครับทินเนอร์เช็ดหน่อยทำความสะอาดมันหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะชัดไหมนะครับแต่ตอนแรกอ่ะผมก็ลืมถ่ายให้ดูว่ามันจอมันมืดนะมันก็มองไม่ค่อยชัด นะครับแต่ทีนี้ก็ขออภัยด้วยนะฮะแต่ถ้าเราทำเนี่ยมันก็จะพอมองสีดำเนี่ยมันก็จะไม่จอดำมันก็จะหายไปแต่ตัวเลขอ่ะมันก็จะเด่นขึ้นมาแต่มันก็ ไม่ค่อยชัด นะครับแต่มันพอมองได้น่าจะพอมองได้อยู่นะฮะเพราะว่าเราจะใช้ฟอยล์แอร์แปะถาดแอร์แปะพวก ท่อแอร์ครับฟอยล์พวกนี้นะครับที่มันเป็นเทปกาวนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมนะฮะ สักครู่นะครับมาตอนนี้เช็ดละปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้ไหนๆเราก็เช็ดละเราก็ทำเช็ดความสะอาดแผ่นปริ้นตรงนี้มันหน่อย อ่ะ พอ มาเอาชุบน้ำมาเช็ดตรงนี้หน่อยหน้า contact ตรงนี้มันหน่อยเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะต้องใช้สื่อ ที่มันจอแสดงผล เช็ดแค่ตรงนี้พอ อ่า อืม พอ เดี๋ยว ตัวนี้อ่ะถือ ถือนะอืม ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะมาลองแปะนะฮะ เราแกะด้านไหนออกเราก็ต้องแปะด้านนั้นนะครับเราก็เอาไว้คร่าวๆ อืม แม่คัตเตอร์มันเอามาอีก ว้าย ตกนิดนึง ผมตัดตกนิดนึง ตกนิดนึงไม่เอาดีกว่าเนาะ ผม คิด เดี๋ยวขอฉีกใหม่ ลองดูนะครับ ก็เกี่ยวกับ อะไรที่เป็นจอขาวดำนะฮะ เทปฟอยล์แปะแอร์ครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันจะมีเป็นพวกแผ่นฟิล์มขายของมันมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืม ปึ๊บ เราก็รีดรีด พยายามให้มันอย่างงอนะ พองอแล้วมันจะเป็นเส้นอย่างนี้แล้วเนี่ย ไม่ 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 work แล้ว เนี่ย มันจะเป็นเส้น ไม่เอาดีกว่าเนาะ โทษที โทษทีครับ มันแปะยากนิดนึง แผ่นมันใหญ่ฮะ แผ่นมันใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวขอเช็ดนี้นิดนึง อ่ะ เสียไปละสองแผ่น เพราะว่ามันแผ่น แผ่นมันใหญ่ เรา เราต้องหาหน้า หน้าที่มันแบบ จริงๆแล้วมันต้องเอาแบบหน้าแบบ ที่มันแบบ ไม่ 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 ไม่เป็นรอยอ่ะ เราต้องค่อยๆแกะอันนี้ อืม อันนี้น่าจะพอได้อยู่นะฮะ อันนี้น่าจะพอได้อยู่นะครับ แล้วทีนี้เราก็ เอาคัตเตอร์ตัดนะครับ มีคัตเตอร์ไหม
ไม่มี
ฮะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บ อ่ะ ตัดเลย ปุ๊บ แล้วก็เอาคัตเตอร์คมๆนะครับ ตัดกรีดขอบเลย ให้มันพอดีกับขอบของมัน ครับ จะได้ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ แต่ถ้ามันจะให้เด่น เหมือนมาจากโรงงานไหม ผมว่ามันก็คงไม่นะฮะ ทีนี้ก็ เอาแผ่น อันนี้เดี๋ยวผมจะแปะ กันช็อตไว้หน่อยนะ เพราะว่าของเดิมมันจะ จะมีฟองน้ำมาแต่เรามันไปแกะติดกับอันนี้ไปแล้ว เพราะว่าแผ่นฟอยล์ตัวเนี้ยมัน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 ก็จะเป็นสื่อเงินเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเผื่อมันอาจจะช็อตอาจจะอะไร นะ ผมก็ ปิดไปเดี๋ยวเอายางปิดดีกว่าเว้ย อ่าเอาแผ่น เพราะว่าฟอยล์ตัวนี้มันก็เป็นสื่อเหมือนกันลืมลืมลืมโทษที อ่า เอาตัวแผ่น อันนี้มาดีกว่า เห็นยัง ถ่ายเลย
ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวเราเอาเทปดำติดดีกว่าโทษทีนะครับแหมวันนี้ก็ผิดผิดพลาดพลาด ติดไว้กันช็อตหน่อย เผื่อสื่อมันวิ่ง ประมาณนี้นะครับ ก็ ทีนี้เราก็ จะใส่กดอยู่ประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราทำการประกอบก่อน เราก็ประกอบไปให้ถูกนะฮะ แล้วเราก็ใส่ถ่านดูนะครับ ก็ประมาณเป็นอย่างนี้ฮะ ก็ชัดกว่าเก่าเยอะมากนะครับชัดกว่าเก่าเยอะมากนะฮะแต่ก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตัวที่ว่ามันยังไม่ชัดอ่ะอุ๊ย ผมไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูตั้งแต่ตอนแรกครับ ผมดันไปลอกออกก่อนไงก็เลยไม่ได้มีตัวอย่างเฮ้ยว่าเปรียบเทียบให้ดูนะ ว่ามันไม่ชัดแต่เอาเป็นว่าจอดำแล้วกันนะครับมันมองไม่ชัดนะฮะลองทำดูนะครับ ก็ไม่ยากนะถ้าสมมุติว่า ใครพอเป็นช่างอยู่แล้วแล้วก็พอมีอุปกรณ์อยู่แล้ว นะครับ ก็ลองสามารถทำกันดูได้นะฮะถ้าใครไม่เข้าใจ ลองเม้มมาสอบถามได้นะครับ ผมก็ยินดีตอบทุกคำถามนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ผมก็กำลังประกอบเก็บ กลับเข้าไปเหมือนเดิม ไม่ว่าจะจออะไรสามารถทำได้ฮะแต่บางตัว เราทำมันก็มองอาจมองไม่ชัดหรอกแต่ก็ดีกว่าเก่านะครับอาจ ไม่ชัดแต่ก็ดีกว่าเก่าแต่บางตัว ก็อาจจะชัดเลย นะครับเหมือนตัวนี้นะฮะ ก็ลองทำดูถ้าสมมุติว่ามันยังไม่เสีย เราอย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับ เราลองหาทำดูเอานะครับ อ่า ประมาณนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสักครู่นะ เดี๋ยวผมขอประกอบนี้ก่อน ก็ เดี๋ยวเราดูนะฮะ ปึ๊บ อ่ะ เออ ตัวนี้ชัดมากครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ลองดูเดี๋ยวเราลอง ชั่งดูนะฮะ ปึ๊บ อ่ะ โอเค เป๊ะนะ ก็ประมาณนี้ครับ ลองดูนะฮะ กับฟอยล์ แปะแอร์นะครับ ลองดูหน่อยนะ ก็ม้วนนึงประมาณนี้ ผมเอาไว้แปะทำงานแอร์ครับ แต่ผมเอามาดัดแปลง ทำเป็นแผ่นฟิล์มแทนตัวจอดำนะครับ สามารถทำได้ทุกรีโมทนะครับ ที่จอดำ แต่ผมก็บอกว่าบางตัวก็อาจจะชัดแบบนี้เลย เห็นไหมครับ บางตัวก็อาจจะมัวหน่อยอาจจะไม่ชัด แต่ก็ยังไงก็ดีกว่าที่มันเป็นอยู่นะครับ โดยถ้าเรายังไม่ได้แก้ไขนะฮะ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะ เอ่อ โอเคครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะฮะ เดี๋ยวว่าจะได้หา อะไรใหม่ๆมาให้ทำให้ดูใหม่เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ